วันนี้เห็นบอกว่าภาพการปะทะกันแล้ววันนี้เอาพระมานำคุณผู้ชมฮะ อาเรวัชผมอยากให้ฟังอาเรวัชหน่อย นี่เอาพระมานำใช่ไหมอาเรวัชพูดว่าไงรู้ไหมฮะพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรบอกว่าวันนี้นะ ถ้าพระสงฆ์ที่มา อาเรวัชเป็นตำรวจเก่าแล้วเป็นคนที่ดูรู้ว่าโจรเนี่ยเป็นยังไงมองปลาดเดียวรู้เลยว่าเนี่ยโจรโจรแน่ๆวันนี้อาเรวัชพูดมาคำหนึ่งฮะเอาผ้าเหลืองที่ไปคลุมตัวเอาออกซะ แล้วฝากบอกน้องๆตำรวจที่ไปอยู่ตรงนั้น ยิงเข้าไปเถอะกระสุนยางอ่ะสองสามพันนัดอัดเข้าไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองสัมภวุฒิกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเสริมกระสุนยางด่วนเสริมแก๊สน้ำตาด่วนให้มันกินเข้าไปให้เยอะๆให้กินกระสุนยางแก๊สน้ำตาเข้าไปหลวงพี่เนี่ยฉันรอบสุดท้ายคือฉันเพล น่าจะเป็นตอนเย็นถ้ากินอาหารเนี่ยมันจะผิดกฎอาบัติผิดพระวินัย เลยต้องฉันกระสุนยางเข้าไปลองฟังเสียงอาเรวัชดูฮะ
ดีโอ้โหยิงเข้าไปเหอะกระสุนยางนะครับสองสามพันนัดอัดเข้าไปนะครับ อัดเข้าไป สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กองสัมภวุฒิ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง ต้อง เสริมกระสุนยางด่วนแก๊สน้ำตาด่วนนะครับ ไปนะครับกระสุนยางแก๊สน้ำตาเข้าไปนะครับ หลวงพี่หิวกระสุนยางให้ฉันกระสุนยางเข้าไปนะครับ มันไม่ใช่พระแล้วครับมันเอาผ้าเหลืองมาคุมปลอมตัวมานะ เออ มันไม่ใช่พระแล้วพระ จะมาทำอย่างนี้แล้วนะ เออนิมนต์ฉันกระสุนยางนะเออญาติโยมประเทศไทยประเคนให้
นี่ค่ะ
ฝากประเคนสักชุดหนึ่งได้ไหมเหมือนถวายสังฆทานอ่ะ
ไม่พร่อง อืม
อาเรวัชก็บอกเอาซะหน่อย กรมสรรพาวุธทหารเนี่ยเขาใส่ไปเยอะมากแล้วนะตอนภาคสองถูกไหมตอนนี้เป็นตำรวจคอฟอใช่ไหม
ค่ะ อือฮึ
ตอนนี้ม็อบบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยมีสงบมาได้หลายปีแล้วเพราะฉะนั้นกระสุนยางที่อยู่ในคลังอ่ะเดี๋ยวมันจะหมดอายุ
ค่ะ อ๋อ
ก็ระดมไปที่ชายแดนหนองหญ้าแก้วซะ
ถึงเวลาต้องใช้ก็ต้องใช
ก็ใช้ไปให้มันหมดแม็กไปเลยเต็มแม็กไปเลยนี่ในฐานะตำรวจเก่านะนะ
้อ่า แล้วก็ต้อง คือชี้แจงนะคะ บางคนบอกว่ากองทัพภาคที่หนึ่งทำอะไรอยู่ คือวันนี้เนี่ยทางด้านของท่านแม่ทัพเองบอกว่าถ้าสมมุติเป็นทหาร
เออ
ก็จะรบกับทหารด้วยกัน
อืม
แต่เมื่อวันนี้เขมรเอาพลเรือนออกมาเป็นโล่มนุษย์บังหน้าทหารจะไม่ทำร้ายพลเรือนค่ะก็เลยต้องเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาจัดการ
ครับ อืม
วันนี้ตำรวจมีอำนาจเต็มเสริมคอฝอเข้าไปอีกสองกองร้อย ใช้พื้นที่สี่จังหวัดเลย เรียกระดมมาเลยสองกองร้อยสี่จังหวัดเข้ามาประจำการอยู่ในพื้นที่ตรงจุดนี้ เท่านั้นยังไม่พอ รถจีโน่ที่คุณถามหา
มายังอ่ะ
เตรียมเอาไว้แล้วเขาบอกว่าวอร์มเครื่องสตาร์ทเครื่องรอ วันนี้เอาเข้ามาน่าจะเอาเข้ามาสีแดงๆไหนลองเปิดภาพดูซิ
อะไรนะน้องเปิดดูสิ
วันนี้เอาเข้ามาบางส่วนนะคะ แต่เขาบอกว่าสิบคัน
โอ้
ผู้บังคับการกองกำกับการอารักขาและควบคุมฝูงชน ให้สัมภาษณ์เองนี่รถรถจีโน่นะรถน้ำสีแดงนะ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นเครื่องปั่นแต่รถจีโน่เนี่ยมันจะเป็นรถคันใหญ่ๆถูกไหมอ่ะแล้ว
เราเคยเห็นสีน้ำสีสีน้ำเงิน
แล้วสีน้ำเงิน อ่ะไหนลองเปิดรถจีโน่คันใหญ่ๆมาหน่อยซิมีภาพไหมฮะเพราะสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าตอนนี้เตรียมเตรียมแล้วนะนี่
เออ
ภาพที่คุ้นเคยแต่สถานที่ไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่เพราะสถานที่เนี่ยเราจะเห็นว่ารถจีโน่มาปรากฏตัวเนี่ยครั้งล่าสุดเลยเนี่ย
อันนี้ล่ะ อืม ส่วนมากอยู่ในเมือง
คือแถวแถวกลางสยามจำได้ใช่ไหมฮะกับการชุมนุมในบ้านเราแต่วันนี้มาแล้วฮะ
ค่ะ อืม
จีโน่ยักษ์ใหญ่สลายม็อบ วันนี้จะได้ปฏิบัติการเพื่อประเทศชาติแล้วถ้าเขมร ยังห้าวอยู่
อืม
กระสุนยางกับแก๊สน้ำตาเอาไม่พอคุณผู้ชมฮะวันนี้รถจีโน่เนี่ยมีทั้งคลื่นเสียงนะสามารถปล่อยคลื่นเสียงได้ถูกไหมและก็สามารถปล่อยและน้ำเนี่ยแรงดันสูงได้แล้วในน้ำแรงดันสูงเราสามารถที่จะใส่สารเคมีที่สากลเขาใช้กันอะเวลาโดนเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นสี
อืมอืม สีฟ้าฟ้า
สีฟ้าฟ้าและพอสาดเข้าไปโดนเสื้อปุ๊บเนี่ยมันจะติดเป็นสีฟ้าเขาจะได้แยกออกว่าคนนี้ผู้ร่วมชุมนุมคนนี้พลเรือนปกติจะได้แยกถูกเวลาจะจับเท่านั้นยังไม่พอยังผสมสารเคมีที่ทำให้ระคายเคืองลูกตาได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเขมร ถ้าอยากนะอยากทดสอบอยากรีวิวคนไทยเนี่ยเราเคยรีวิวไปแล้วในการชุมนุมความไม่สงบแต่รอบนี้น่าจะจัดหนักจัดเต็มมากกว่าเดิมเพราะคนที่อยู่ด้านหน้าไม่ใช่คนไทยนะฮะแต่เราก็ยึดหลักตามสากลนั่นแหละว่าสากลเขาทำยังไงเราก็จะต้องทำแบบนั้น
แล้วก็รถทุกคันมีกล้องบันทึกภาพเอาไว้ด้วย
อืม
วันนี้รองผบตรคุณผู้ชมคะลงพื้นที่เองเลยนะคะท่านก็ท่านก็มาแล้วก็มาให้กำลังใจกำลังพลด้วยเพราะวันนี้ตำรวจเนี่ยเป็นแนวหน้าในการปฏิบัติการรับมือกับมวลชนชาวกัมพูชาก็ไปประชุมกันอยู่ที่โคกสูงหลังจากนั้นทางพลตำรวจเอกไกรบุญค่ะรองผบตรให้สัมภาษณ์บอกว่าผบตรท่านสั่งมาบิ๊กต่ายบอกมา
มาเองเลยฮะ
มาให้ขวัญกำลังใจกับเจ้าหน้าที่จริงๆไม่ได้อยากให้เหตุการณ์มันบานปลายนะคะแต่สำคัญก็คือเมื่อวันนี้ม็อบสถานการณ์รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเจ้าหน้าที่ใช้มาตรการจากเบาไปหาหนักแล้วหลังจากนี้ถ้าจำเป็นต้องจับก็จับนะเพราะตำรวจมีอำนาจจับกุมอยู่แล้วคนที่กระทำความผิดแล้วถ้าคุณผิดกฎหมายคุณจริงๆถ้าคุณเป็นชาวต่างด้าวเนี่ยแล้วคุณเหยียบเข้ามาในแผ่นดินไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็มันก็จับได้เลยนี่
จริงๆหิ้วขึ้นรถไปได้เลยนะคะ
อืม
แต่เมื่อวานนี้เอาละก็จากเบาไปหาหนักด้วยความปราณีแล้วก็เน้นย้ำตอนนี้ คล้ายๆกันกับกองทัพก็บอกให้กำลังพลอดทนอดกลั้นแล้วรวบรวมหลักฐานในการดำเนินคดีเพราะจริงๆไม่ว่าจะเป็นทหารหรือตำรวจเขาก็มีจิตใจรักชาติเหมือนกันนั่นแหละไม่ต่างจากเราๆท่านๆวันนี้พอเห็นพวกนั้นมาเคลมบอกว่านี่แผ่นดินของฉันพวกเธอเป็นโจรเขาก็โมโหเหมือนกันค่ะเขาก็มีอารมณ์มีความรู้สึกเหมือนกันแต่ก็บอกแล้วแล้วว่าเรามาตรงนี้
อืม
รับมือตามยุทธวิธีนะแล้วก็เก็บหลักฐานทั้งหมดเอาไว้เอาไว้ในการป้องกันตัวเองในภายภาคหน้า
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีความห่วงใยนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีเจ้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บ นะครับสี่นายนะครับวันนี้ก็ได้นำขวัญกำลังใจของท่านผบเนี่ยนะครับมาเยี่ยมเยียนนะฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ได้รับฟังการบรรยายสรุป นะครับเหตุการณ์ในภาพรวมเพื่อที่เราจะปรับแผนการทำงานนะให้สอดคล้องกับสถานการณ์แล้วก็ก็ใช้กฎหมายครับ ต่อไปนี้ถ้ามีการบุกรุกก็จะจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายก็เป็นมาตรการจากเบาไปหาหนักครับ ขอให้มั่นใจว่าเราจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับแต่ทั้งหมดคือราชอาณาจักรไทยแผ่นดินไทยบุกรุกเข้ามาก็ต้องจับนะครับเราจะใช้กฎหมายเข้าเมืองเนี่ยเป็นกฎหมายนำนะครับในการดำเนินคดีเพราะเป็นมาตรฐานตามหลักสากลอยู่แล้วครับก็เรื่องสถานการณ์ในภาพรวมครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าในราชอาณาจักรไทยเนี่ยบุกรุกเข้ามาเนี่ยก็ต้องจับกุม ครับ
สถานการณ์ที่ฝั่งกัมพูชาเองพยายามจะยั่วยุคุกคามกันเองครับ มีการอ่า
อดทนอดกลั้นครับก็ย้ำกำลังพลไปแล้วอดทนอดกลั้นก็ตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานเพราะว่าเรามีภาพจากโซเชียลจากอะไรต่างๆนะครับก็ดำเนินคดีหมดอย่างที่ผมบอกครับ ถึงขั้นตอนที่สามารถพิสูจน์ทราบตัวตนได้หรือออกหมายจับได้เนี่ยก็จะดำเนินการผ่านกฎหมายอาญาระหว่างประเทศก็จะคุยกับท่านอัยการสูงสุดผมไม่รู้อะ ลุกล้ำบุกรุกเข้ามาผมจับหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นพระหรือไม่พระผมจับหมดวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรเลยนะครับไม่บานปลายรับรองคือที่มา
แม่เนี่ยแหละ
นี่ค่ะ อันไหนพระซิเปิดพระขึ้นมาทีจะใช่พระหรือไม่ใช่พระคือแบบนี้วันนี้มีเรื่องของพระสายลับคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่เนี่ยที่อาเรวัชบอกพระเนี่ยนะบางทีแฝงตัวมาอาจจะเป็นพระจริงหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้เนื่องจากว่ามีอยู่คนหนึ่งเช้าขึ้นมาเนี่ยยังเป็นทหารอยู่เลย
อืม
ตกบ่ายกลายเป็นพระซะแล้วมีอยู่คนหนึ่งเขาไปจับ
มันมีภาพเปรียบเทียบฮะจับพิรุธกันเลยหน่อยซิว่าตอนเช้าเนี่ย
จับได้ อ่ะ
ยังเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่ทหารอยู่เลยพอตกเย็นเป็นเป็นพระละนี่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 ฮะอ่านขึ้นมาเต็มๆหน่อยสิฮะ
เหมือนไหมเธอว่า
นี่ไง
เหมือนอยู่นะ
หรือว่าคนบ้านเขาเป็นแบบนี้หมดแต่ก็หนวดเนาะเห็นไหม หนวดสิบหกสิบเจ็ดเนี่ยเป็นม็อบ
คือแววตาคล้ายกันมากเลย
และเขาก็เลยคิดว่านี่ไงหรือว่ามันอาจจะเป็นไปได้ไหมที่เราเคยพูดไปแล้วไงมันจะมีการจัดตั้งและพวกทหงทหารเนี่ย
อืม
มันก็แฝงตัวอยู่ในกลุ่มมวลชนนั่นแหละถามว่าทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารเขาอยู่ตรงนั้นทุกวันน่ะทำไมเขาจะไม่รู้วันนี้ทางด้านของรองผบตรบอกว่าจะพระไม่พระพระจริงไม่จริงไม่รู้หรอก ถึงเวลาถ้าจะต้องจับก็จับหมด วันนี้รองผบตรที่ไปประชุมเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมก็มีการวางแนวมาตรการต่างๆแล้วก็บอกกับลูกน้องกำลังพลถึงแนวการปฏิบัติงานว่าจะต้องปฏิบัติงานกันยังไง